วงกลมเหมือนวงล้อเส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นไงบ้างคะ ร้องเพลงรูปร่างรูปทรงกันได้หรือยังคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ ของหน่วยที่ 9 เรื่องรูปเรขาคณิตกันค่ะ ก่อนนักเรียนเริ่มทำนะคะ มาดูคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียว พร้อมกับวาดรูปประกอบลงในคำตอบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โดยให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในสมุดคณิตศาสตร์ค่ะ นักเรียนมาดูข้อที่ 1 นะคะ รูปในข้อใดคือรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำตอบ พร้อมกับวาดรูปประกอบลงในสมุดคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ มาดูข้อที่ 2 ค่ะ รูปในข้อใดคือรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปในข้อใดคือรูปสามเหลี่ยมนะคะ นักเรียนมาดูข้อที่ 3 ค่ะ รูปในข้อใดแตกต่างจากพวกนะคะ อีกครั้งนะคะ รูปในข้อใดแตกต่างจากพวกค่ะ นักเรียนมาดูข้อที่ 4 ค่ะ กล่องที่กำหนดมีช่องเป็นรูปเรขาคณิต2มิติใด อีกครั้งนะคะ กล่องที่กำหนดมีช่องเป็นรูปเรขาคณิต2มิติใด ต่อไปดูข้อที่ 5 ค่ะ รูปในข้อใดเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งหมด อีกครั้งค่ะ รูปในข้อใดเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งหมด ข้อที่ 6 ค่ะ สิ่งของที่กำหนดให้มีส่วนประกอบเป็นรูปเรขาคณิต2มิติในข้อใด อีกครั้งค่ะ สิ่งของที่กำหนดให้มีส่วนประกอบเป็นรูปเรขาคณิต2มิติในข้อใด ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ สิ่งของในข้อใดเป็นทรงกลม อีกครั้งค่ะ สิ่งของในข้อใดเป็นทรงกลม ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ ข้อใดไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อีกครั้งค่ะ ข้อใดไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ สิ่งของในข้อใดเป็นทรงกระบอก อีกครั้งค่ะ สิ่งของในข้อใดเป็นทรงกระบอก ข้อที่ 10 ค่ะ ข้อใดเป็นทรงกระบอกทั้งหมด อีกครั้งค่ะ ข้อใดเป็นทรงกระบอกทั้งหมด เมื่อนักเรียนตอบคำถามและวาดรูปประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนระบายสีแล้วก็ส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณค่ะ